แท้จริงแล้วนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะทั้งสองคือคู่เวร คู่กรรม ที่ผูกพันกันมาตั้งแต่อดีตชาติ โยมทั้งหลาย คนที่เรารักมากและเกลียดมาก มักจะไม่ใช่คนแปลกหน้า แต่คือผู้ที่มีบุญ เวรกรรม ผูกพันกับเรามาแสนนาน ถ้าเป็นบุญ เราจะได้พบกันเพื่อเกื้อกูลกัน แต่ถ้าเป็นเวร เราก็มักพบกันเพื่อชดใช้หนี้กรรม หนทางเดียวที่จะตัดเวรตัดกรรมได้ ไม่ใช่การหนี ไม่ใช่การตอบโต้ แต่คือการให้อภัยและการเมตตา